วัดปริวาสราชสงคราม หรือวัดปริวาส เป็นวัดโบราณเก่าแก่ของเขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร สันนิษฐานว่าสร้างราวปลายกรุงศรีอยุธยา ถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เดิมมีชื่อว่าวัดปริวาส ต่อมามีการบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ โดยตั้งชื่อว่าวัดปริวาสราชสงคราม ภายในวัดมีพระพุทธสุโขทัย มีอายุมากกว่า 700 ปี เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ สถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่สวยสะดุดตา โดยภายในอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นลวดลายปูนปั้นประดับด้วยเครื่องเบญจรงค์ หิน สี และอัญมณีต่างๆ บอกเล่าถึงพุทธที่มีในไตรภูมิ บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ และตัวการ์ตูนต่างๆ เป็นต้น
สาธุ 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 ขอรับ